ของ บัวลอยไข่เค็ม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดข่าว subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ
นี่นะคะเรามาที่บัวลอยนะคะป้าอ้วนบัวลอยมือถือนะคะ ที่ไนท์บาซ่านะคะ เจ้านี้ขายดีมากนะคะเป็นราคาตามนี้นะคะ นี่นะคะ บัวลอยงามะพร้าวสลิดยี่ห้าผลไม้รวมยี่ห้าไอติม แล้วก็ไข่เค็มนะคะ อันนี้เป็นเราสั่งเป็น บัวลอยสลิมนะคะ ของของโอ๊ตเป็นอะไร
บัวลอยไข่เค็ม
บัวลอยไข่เค็ม ของต้าเป็นอะไรคะ
ตาไม่ได้สั่ง
อาชิมซิ อร่อยไหมของปีปีเป็นบัวลอยสลิมระวังร้อนนะลูก
ร้อนเหรอ
ระวังร้อนค่ะ อร่อยไหมชอบไหม นี่นะคะป้าอ้วนบัวลอยนะคะ ถ้าใครชอบกินบัวลอยก็อย่าลืม
กดไลค์
มาร้านนี้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ยังไม่ปิดคลิปเลยเหรอ
อร่อยไหมคะ